สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบหกนะมิถุนายนนะครับวันนี้เราก็ ฤกษ์งามยามดีนะครับหลังจากที่เราไถดะไว้แล้วนะครับเราก็มาเก็บหัวมุมนะฮะ ของ แปลงที่เราต้องการที่จะ ปลูกข้าวลืมผัวนะครับมาก็เจอหอยเรื่อยๆนะครับหอยมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะครับมีทั้งหอยเหี่ยวแล้วก็มีทั้งหอย เอ่ออ้วนนะครับ เราแต่หลักๆก็เจอแต่หอยเหี่ยวนะฮะก็เป็นหอยที่เขา จำศีลนะครับเป็นหอยเชอรี่นะฮะ ขุดไปเรื่อยนะครับในช่วงนี้เราก็เคลียร์พื้นที่ให้มันได้นะครับเพื่อให้ ลักษณะของ พื้นที่ที่เราต้องการเนี่ยมันดูแลง่ายนะครับเราต้องการความสะอาดนะครับในที่ นาแปลงนี้นะครับ ที่นาแปลงนี้ก็เราก็จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องการใช้ ปุ๋ย ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรองพื้นนะครับแล้วก็ปุ๋ยในดินแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะครับเราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับทุกท่านนะครับได้มาเรียนรู้ที่นี่นะครับซึ่ง หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับบางกก็จะพยายามนะแจ้งนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนนะครับแต่ก็อยู่ในเมืองบุรีรัมย์นะครับใกล้ๆนะฮะตอนนี้ก็ขุดไปขุดมาครับหน้ามืดนะตอนนี้หน้ามืดนะครับเจอหอยบ้างไม่เจอบ้างโอ้เหงื่อแตกเลยครับตอนนี้โอ้หนักมากครับ ก็อยากจะบอกว่า อาชีพทำนานะครับมันไม่ได้สนุกนะฮะแล้วก็ถ้าเราทำตัวเลขดีๆนะครับหากวางแผนไม่ดีหรือทำการตลาดไม่ดีนะครับ เข้าเนื้อหรือว่าขาดทุนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในแปลงนี้นะครับถ้าเรามาคำนวณถึงต้นทุนนะครับ ก็คงไม่มีทุนแล้วนะเราไม่เหลือทุนนะฮะเพราะว่ามันขาดทุนไปตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าลงทุนเยอะมากนะครับลงทุนค่าน้ำมันลงทุนโอ้โห น้ำมันคนด้วยนะครับแล้วก็ จ้างคนมาตัดต้นไม้นะครับเคลียร์พื้นที่ต่างๆนะครับ ก็หมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราต้องการทำศูนย์เรียนรู้ให้กับ หลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะทำนานะครับว่า พื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ ข้อมูลที่เราจะได้เตรียมตัวนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ขุดอย่างเดียวนะฮะโอ้หนักหนาสาหัสนะครับขุดอย่างเดียวครับ ขุดขุดขุดนะฮะโอ้ ถามว่าหนักไหมครับหนักครับเพราะว่ามันมีหลายมุมนะฮะอันนี้คือแค่ มุมเดียวนะครับที่ถ่ายทำมาให้เห็นนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายมุมนะครับรอบแปลงเลยนะครับเนื้อที่ประมาณเกือบสามไร่นะฮะสองบิ่งสองบิ่งก็ประมาณ หักซ้ายหักขวาก็แปดเก้ามุมสิบมุมนะครับโอ้โหเหงื่อแตกซิกนะฮะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะฮะว่ามัน สนุกขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาทำทั้งวันนะครับเราอาศัยแค่ว่าเวลาในช่วงเราว่างนะครับหลังจากช่วงบ่ายๆประมาณสักสี่โมงเย็นนะฮะเราก็เข้ามาในแปลงนะครับแล้วก็มาบริหารจัดการนะครับ ในส่วนของ ทุ่งนาหรือว่านาแปลงที่เราต้องการให้มัน ได้รูปแบบที่เราต้องการนะครับนี่ก็ ฝากทุกท่านนะครับติดตามนะฮะอีกไม่กี่วันนะครับเราก็จะมา หยอดเมล็ดนะฮะหยอดเมล็ดตอนนี้กำลังแช่ข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินสองวันนะครับเราก็จะมาหยอดเมล็ดให้ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรแบบไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ แปลงสาธิตของนกอังกอร์นะครับแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับตอนนี้เก็บหอยก่อนนะครับไปหากินหอยเหนียวก่อนครับเอ้ยเหนียวจริงๆนะครับไม่อยากจะบอกเลยเฮ้ยเหนียวมากนะอ่ะเอาเป็นว่าผ่านไปครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับ
ลูกหลานรุ่นหลังนี้ควรได้จดจำโกนขเมรจะเรียงร้องสำเนียงคำบ้านฉันอีสานให้อยู่นานแสน